พิธา ลั่นยืนข้างประชาชนแม้อดเข้าทำเนียบ อวยพร คณะรัฐมนตรีเศรษฐาทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ ด้านด้อมส้มแห่อวยพรวันเกิดครบ 43 ปีแน่นพรรคก้าวไกล วันที่ 5 กันยายน 66 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยภายหลังการประชุมสสพรรคก้าวไกล ว่าสำหรับวันเกิดปีนี้ครบรอบ 43 ปี การที่ได้มาอยู่ท่ามกลางประชาชนที่รักในประชาธิปไตยแค่นี้ก็ดีมากแล้ว และอยากให้ความทุกข์ร้อนของประชาชนความที่ไม่มีความเท่าเทียมในประเทศนี้หายไปในเร็ววัน นายพิธากล่าวด้วยว่าขอประวารณาตนในวันเกิดของตัวเองว่าจะตั้งใจทำงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในทำเนียบหรือนอกทำเนียบไม่ว่าจะอยู่ในสภาหรือนอกสภาก็ยังจะเป็นคนของพี่น้องประชาชนเหมือนเดิม ทั้งนี้ก็เพื่อจะรักษาผลประโยชน์และภาษีของประชาชนให้ได้มากที่สุด เมื่อถามย้ำว่าเส้นทางการเมืองต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น นายพิธาระบุว่าก็อยู่เคียงข้างประชาชนเพราะประชาชนเลือกตนเองเข้ามาเพื่อให้ทำงาน ไม่ได้เลือกใครเข้ามากังวลหรือสิ้นหวังส่วนมองว่าหน้าตาคณะรัฐมนตรีนี้เป็นอย่างไรนั้น นายพิธาระบุว่าคงไม่ได้วิเคราะห์จากหน้าตาหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คงจะวิเคราะห์ในเรื่องของหลักการ และขออวยพรให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้สามารถที่จะทำงานได้ตามที่หาเสียงไว้เพราะหาเสียงไว้คล้ายๆกับพรรคก้าวไกล เช่นการปฏิรูปกองทัพการทลายทุนผูกขาด ซึ่งไม่ต้องฟังคำวิจารณ์จากฝั่งของตนเองขอแค่จำให้ได้ว่า digital footprint เป็นอย่างไร และจำให้ได้ว่าตอนดีเบตหาเสียงบอกไว้อย่างไรบ้าง นายพิธาได้ยกคำสัมภาษณ์ของนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อโดยเห็นด้วยที่ระบุว่าขณะนี้ไม่มีช่วงเวลาฮันนีมูนเพราะความเดือดร้อนของประชาชนเป็นเรื่องที่ต้องรีบแก้ไขให้เร็วที่สุด ส่วนตนเองจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุก การเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไป รวมถึงการทำงานทำความเข้าใจกับบุคคลที่อาจมีความคิดที่เห็นต่าง ส่วนการเตรียมตัวในการอภิปรายการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ 11 กันยายนที่จะถึงนายพิธาระบุว่าคงต้องรอข้อมูลเล่มจากทางรัฐบาล ซึ่งตามมารยาททางการเมืองรัฐบาลจะต้องทำให้เร็วเพื่อที่จะได้มีเวลาณการเตรียมตัวอภิปรายซึ่งทางพรรคก้าวไกลมีการเกรงข้อสอบเอาไว้แล้วอย่างเช่นนโยบายที่ได้มีการหาสียงไว้ถ้าหากไม่ได้อยู่ในการแถลงนโยบายก็จะต้องมีการอภิปรายทวงถามถึงเรื่องนี้ หรือการใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่เช่นการใช้งบประมาณ 6,000 ล้านบาทในนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย นายพิธายังตอบคำถามถึงบทบาทหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านว่าจะต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของตนเอง ซึ่งรัฐธรรมนูญระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องเป็นสสอยู่ แต่ในขณะเดียวกันหากดูมาตรา 106 วรรคสุดท้ายจะเขียนไว้ว่าไม่ควรจะไหลไปพรรคอื่นแต่หากไปพรรคอื่นแล้วตนเองสามารถกลับเข้าไปได้การเป็นผู้นำฝ่ายค้านของพรรคนนกก็จะสิ้นสุดนายพิธากล่าวอีกว่าในการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยองวันที่ 10 กันยายนนี้จะนำสอสอพรรคก้าวไกลเกือบทั้งประเทศไปรวมตัวอยู่ที่นั่นขอให้ประชาชนมั่นใจและอยากให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆซึ่งพรรคก้าวไกลก็หวังว่าจะได้พื้นที่ตรงนี้คืนกลับมาทั้งนี้หลังการให้สัมภาษณ์นายพิธาได้ร่วมถ่ายภาพเซลฟี่กับบรรดากองเชียร์ที่มารอให้กำลังใจและร่วมอวยพรวันเกิดกันยังคับคั่งจนเกือบเต็มพื้นที่หน้าที่การพรรคก้าวไกล ขณะเดียวกันยังมีกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคบางส่วนส่งช่อดอกไม้และเขียนการ์ดให้กำลังใจนายพิธาข้อความส่วนใหญ่ระบุว่าสุขสันต์วันเกิดนายกพิธาโดยการอวยพรวันเกิดครั้งนี้มีการขอความร่วมมืองดร้องเพลงเนื่องจากขณะนี้นายพิธาอยู่ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลโดยระบุว่าไม่อยากถูกนำไปเป็นประเด็นโจมตีอาจจะเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้งได้